ติดตามสถานการณ์ล่าสุดการเรียกร้องให้เกิดการปฏิรูปของประกันสังคมซึ่งตอนนี้ลามไปเป็นส่วนหนึ่งของการหาเสียงเลือกตั้งโดยเฉพาะสสไอซ์รัชนกกับพรรคประชาชนสีส้มเนี่ยนะครับกำลังขยี้นะประกันสังคมอย่างหนักนะครับก็ได้อกได้ใจกลุ่มผู้ประกันตนเกือบเกือบยี่สิบห้าล้านคนนะครับก็ต้องรอดูนะครับว่าจะสามารถแปรเปลี่ยนเป็นคะแนนเสียงได้มากน้อยขนาดไหนแต่ในขณะเดียวกันผมก็เห็นในคนอีกจำนวนหนึ่งนะครับอยู่ๆเขาก็ไปพูดถึง นโยบายของกลุ่มประกันสังคมก้าวหน้านะครับซึ่งจะบอกว่าเป็นฝั่งเดียวกันกับพรรคประชาชนสีส้มนี่ก็ยังว่าได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับสื่อก็ถามว่าแล้วแล้วคุณจะมีแนวโน้มมีนโยบายอะไรที่จะทำนะครับซึ่งก็รอดูอยู่ผมนี่ก็เป็นผู้ประกันตนนะเป็นนายจ้างที่ส่งเงินสมทบนะก็อยากจะรู้เหมือนกันว่านายจ้างแม่งไม่เคยได้อะไรกับเขาเนี่ยนะมันควรจะได้ด้วยหรือเปล่าเพราะว่าแม่งเอาไปตัดสูตรเอาไปทำปฏิทงปฏิทินนี่ไปดูงงดูงานเนี่ยนะครับรู้สึกเสียดายแล้วก็เหนื่อยในการหาเงินเป็นอย่างมากก็เลยอยากรู้ว่าเนี่ยพรรคประชาชนเนี่ยที่ประกันสังคมก้าวหน้าซึ่งมีแนวคิดเดียวกันเนี่ยนะครับอยู่ฝ่ายเดียวกันว่ากันง่ายๆนะครับ พวกเขาจะนำเสนออะไรออกมาแล้วก็มีคนเอาไปแชร์บอกว่าเฮ้ยมันมีข้อเสนอถึงขนาดการจะให้แรงงานต่างชาตินี่นะแรงงานต่างด้าวเนี่ยนะ นะมาเป็นบอร์ดประกันสังคมด้วยเหรอหรือว่ามีสิทธิ์ในการเลือกตั้งบอร์ดประกันสังคมด้วยเหรอฟังแล้วผมก็ตกใจนะคือ โอ้โหตกใจอะนะประกันสังคมเนี่ยจะให้คนต่างด้าวเนี่ยโอเคเข้าใจว่าเข้ามาทำงานกันเยอะแต่จะให้มีสิทธิ์มีเสียงกันถึงขนาดนั้นเลยเหรอนะก็เลยคิดว่าเฮ้ยมันจริงเหรอไม่จริงมั้งไปเอาข่าวปั่นๆมาใส่ร้ายกันหรือเปล่านะครับก็เลยไปไล่เช็คเลยครับคุณผู้ชมปรากฏว่ามันเป็นข่าวที่จาก The Standard นะครับเมื่อวันที่ยี่สิบหก ธันวาคมปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ เขามีการเปิดเผย สิบสี่ นโยบายของทีมประกันสังคมก้าวหน้า หลังจากที่ทีมประกันสังคมก้าวหน้าสามารถเลือกตั้งชนะเข้าไปอยู่ในบอร์ดประกันสังคมกวาดไปทั้งหมดเนี่ยหกที่นั่งจากเจ็ดที่นั่งฟังดีนะ หกที่นั่งจากเจ็ดที่นั่งตอนนั้นก็มีการนำเสนอนะฮะว่า ทีมประกันสังคมก้าวหน้าถือเป็นตัวแทนจากคณะก้าวหน้าอันนี้ข่าว The Standard เลยนะที่ธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจประธานคณะก้าวหน้าได้ออกมาประกาศสนับสนุนชื่อแม่งก็เหมือนกันนะเข้าใจป่ะออกมาสนับสนุน ซึ่งในช่วงการเปิดตัวแล้วก็หาเสียงทีมประกันสังคมก้าวหน้าได้ชูนโยบายหาเสียงสิบสี่ข้ออ่ะก็เรื่องของการเพิ่มเงินค่าคลอดบุตรเลี้ยงบุตรค่าสงเคราะห์สินเชื่อนะพัฒนาบัญชียาชดเชยเงินชดเชยการประกันการว่างงานสิทธิการรักษานะครับ ก็ว่ากันไปแล้วก็พยายามมุ่งให้ประกันสังคมเป็นองค์กรอิสระเป็นองค์กรอิสระนะตรวจสอบได้นะ งดดูงานต่างประเทศเนี่ยสองปีขยายสิทธิ์มันก็เป็นเรื่องของทั่วไปเรื่องการปฏิรูปเรื่องการเพิ่มสิทธิประเทศมันก็มันก็ไม่มีอะไรมันก็เป็นเรื่องที่ทุกคนก็พยายามจะผลักดันอยู่แล้วแต่ทีนี้เนี่ยพอมาดูข้อสิบสี่นะครับ ข้อสิบสี่นะ ปรับเงื่อนไขการเอ่อ เนี่ยปรับเงื่อนไขการรับบำนาญบำเหน็จของแรงงานข้ามชาติ เข้ากับสหภาพการทำงาน รวมทั้งปรับเงื่อนไขให้แรงงานข้ามชาติ มีสิทธิ์เลือกตั้งแล้วก็สมัครเป็นบอร์ดประกันสังคมด้วยโหนี่เรื่องใหญ่นะ เพราะนั้นเนี่ยก็อยากให้ประกันสังคมก้าวหน้าออกมาชี้แจงอยากให้พรรคประชาชนออกมาชี้แจงเรื่องนี้ด้วยครับนะเพราะมันเป็นสาระสำคัญทุกวันนี้นะโอ้โหแรงงานต่างด้าวเข้ามามีสิทธิ์มีเสียงมีบทบาทในประเทศไทยนะฮะไม่ว่าจะเป็นคนเมียนมาโดยเฉพาะคนเขมรนะฮะตอนนี้ก็มีประเด็นกับประเทศไทย จนจะแย่งอาชีพคนไทยอยู่แล้ว นะการควบคุมการจัดระเบียบต่างๆก็มีปัญหาการบังคับใช้กฎหมายต่างๆมีปัญหาอย่างชัดเจนเพราะฉะนั้นช่วยกันบอกต่อแชร์ต่อออกไปให้ได้มากที่สุดนะครับคือไอ้รักชนกพรรคประชาชนพรรคส้มต้องชี้แจงนะครับต้องออกมาบอกรายละเอียดว่าถ้าเขาเลือกคุณไปเป็นรัฐบาลแล้วเนี่ยคุณมีนโยบายนี้ด้วยเหรอ ก็คือจะให้แรงงานต่างด้าวเนี่ยมีสิทธิ์เลือกตั้งเลยนะ แล้วก็สมัครเป็นบอร์ดประกันสังคม ชิบหายแล้วดิผม ผมผมก็รู้สึกแปลกๆนะถ้า แรงงานต่างด้าวเนี่ยจะเข้ามาเป็นบอร์ดประกันสังคม นะจะบอกว่าเป็นอัตราส่วนในการดูแล ผู้ประกันตนในส่วนของคนต่างด้าวหลายล้านคนในประเทศไทยมันก็พูดได้แต่ว่าสำหรับคนไทยซึ่งเป็นคนส่วนใหญ่แล้วต้องมามีบอร์ดประกันสังคม แล้วที่ผ่านมาเนี่ยคนไทยเนี่ยไปทำงานต่างประเทศได้เป็นกรรมการบอร์ดประกันประกันกรรมการบอร์ดในต่างประเทศไหมเวลาเราคนไทยอะเวลาไปอยู่ต่างประเทศอะเขาให้เขาให้คุณเลือกตั้งได้ไหมหรือเขาให้คุณเป็นบอร์ดได้ไหม เป็นกรรมการเลยไหมโอ้โหเรื่องนี้เรื่องใหญ่ครับเรื่องใหญ่ครับเรื่องใหญ่ครับนะเพราะนั้นเนี่ยก็ช่วยกันสรุปมันเป็นข้อมูลจริงนะครับอ้างอิงจาก The Standard นะชัดเจนเพราะนั้นเนี่ยเดี๋ยวรอติดตามกันต่อไปว่าพรรค ส้มพรรคทีมประกันสังคมก้าวหน้าจะออกมาชี้แจงเรื่องนี้อย่างไรช่วยกันเรียกร้องช่วยกันบอกต่อมันต้องนำเสนอให้กับทุกฝ่ายได้รับข้อมูลทุกมิติอ่ะลองดูครับคุณผู้ชมครับ หากว่าคุณผู้ชมอยากสนับสนุนสื่อยุคน EasyYukhon สื่อปากเสียงของพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับเรามีผลิตภัณฑ์สุดยอดนะครับของช่องเลยนะครับก็คือแหนมจากเมืองปัวจังหวัดน่านแหนมจากบ้านเกิดเมืองนอนผมเองนะครับหนึ่งชุดมีสิบชิ้นในราคาแค่เพียงหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะครับสนใจเพียงว่าสนใจสนใจ เข้ามานะครับหรือว่ากดสั่งซื้อผ่านทางลิงก์ไลน์หรือว่า inbox กล่องข้อความเข้ามาได้เลยนะครับหนึ่งชุดมีสิบชิ้นเห็นไหมครับแหนมเนี่ยสวยมากไม่ใส่สีเลยนะครับเนื้อหมูสดใหม่เป็นจีนส้มสูตรสไตล์เมืองเหนือสูตรสไตล์ล้านนานะครับแล้วก็มีหนังหมูแล้วก็พริกขี้หนูสวนอย่างดีนะครับบรรจุอยู่ในทุกชิ้นในจำนวนสิบชิ้นต่อหนึ่งชุดในราคาแค่เพียงหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทนะครับผมก็จำไม่ได้แล้วนะครับว่าเราผลิตภัณฑ์เราขายกันมาเนี่ยเนิ่นนานน่าจะมีอย่างต่ำ หกเจ็ดปีเป็นอย่างน้อยนะครับก็ได้รับการตอบรับจากคุณผู้ชมมาเป็นอย่างดีบอกว่าเยี่ยมโอ้โหอร่อยมากจะเอาไปกินดิบนะเอาไป เอ่อเอ่อเอาไปกินกับพริกสดนะเอาไปกับพริกป่นนะหรือจะเอาไปเวฟเอาไปคั่วเอาไปจี่เอาไปทอดเอาไปผัดแหนมหรือว่าผัดใส่ไข่หรือว่าผัดปรุงเมนูปรุงสุกต่างๆเนี่ยรับรองไม่แพ้เจ้าไหนอย่างแน่นอนนะครับเป็นสูตรดั้งเดิมเลยต้นตำรับมาจากอำเภอปัวจังหวัดน่านสินค้าขึ้นชื่อหากินยากนะครับเพราะว่าผมเนี่ยผลิตสดใหม่เสมอพอมีออเดอร์เข้ามาเราทำแล้วก็ส่งทำแล้วก็ส่งนะครับหลายคนจึงอาจจะบ่นเข้ามาสักนิดนึงนะว่าคิวมันยาวเพราะว่ารสชาติมันดีจริงคือจุดเริ่มต้นเนี่ยผมไม่เคยกินแหนม อันไหนที่อร่อยแบบนี้มาก่อนในชีวิตนะครับก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของการยกระดับผลิตภัณฑ์ชุมชนเพื่อสนับสนุนชาวบ้านรายได้ส่วนหนึ่งก็มาจุนเจือ ทีมข่าวนะครับไม่ได้ทำเอารวยแต่ประการใดนะครับเพื่อให้องค์กรเนี่ยมีรายได้ในการหล่อเลี้ยงไปทำข่าวไปค่าใช้จ่ายต่างๆนานาจ่ายเงินเดือนให้กับพนักงานแอดมินนะครับและตอนนี้เรากำลังซุ่มทำโรงงานกันอยู่นะครับเมื่อทำสำเร็จแล้วเราก็จะสามารถนำไปกระจายขายตามร้านค้าชั้นนำตามร้านสะดวกซื้อต่างๆได้ทั่วทั้งประเทศรอวันนั้นมาถึงนะครับสำหรับแหนมของยุคน EasyYukhon เนี่ยฮะสนใจพี่ว่าสนใจสนใจเข้ามานะครับหรือว่าจะกดสั่งซื้อเข้ามาในลิงก์ไลน์เข้ามาได้เลยนะครับผลิตภัณฑ์คุณภาพหากินยากกล้าการันตีนะครับอีกหนึ่งอย่างซึ่งก็ขายควบคู่กันมานะครับเป็นระยะเวลาไม่น้อยกว่า หกเจ็ด ปีแล้วก็คือเนี่ยครับไส้อั่วที่ผมเอาออกมาจากช่องฟรีซนะครับเลยมีน้ำแข็งอยู่นะครับหนึ่งชุดครึ่งโลเลยนะครับห้าร้อยกรัมนะอร่อยมากเป็นสูตรต้นตำรับส่งต่อมาจากรุ่นสู่รุ่นและผมกล้าการันตีว่าผมไม่เคยกินไส้อั่วที่ไหนอร่อยแบบนี้มาก่อนนะครับหนึ่งชุดครึ่งกิโลหรือว่าห้าร้อยกรัมในราคาแค่เพียงสองร้อยสี่สิบเก้าบาทเท่านั้นนะครับสนใจพี่ก็ว่าสนใจสนใจเข้ามาหรือกดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์หรือว่า inbox กล่องข้อความเข้ามาได้เลยนะครับจะมีสองแบบนะครับก็คือแบบเผ็ดเผ็ดจริงๆก็ไม่ได้เผ็ดมากแต่มันอาจจะมีรสมีชาติสักนิดหนึ่งนะครับและก็แบบไม่เผ็ดนะในราคาเท่ากันสองร้อยสี่สิบเก้าบาทนะครับเราเลือกหนังหมูแท้อย่างดีไส้ไม่ใหญ่ไหมฮะถ้าเทียบเคียงกับหลายๆเจ้าเพราะว่าผมเป็นคนกินสไตล์พอดีคำนะครับแล้วก็ หมูเนี่ยก็ใช้หมูคุณภาพคือไม่ผสมมันหมูจนเกินไปนะครับพร้อมกับสมุนไพรที่เป็นสูตรต้นตำรับแล้วก็มีกรรมวิธีที่แตกต่างไปจากคนอื่นในการปรุงสุกนะครับเพื่อทำให้มันหอมอุ่นแล้วก็ละมุนลิ้นนะครับนี่เป็นไส้อั่วนะครับสองร้อยสี่สิบเก้าบาทนะครับนี่เป็นสินค้าเกรด A ขึ้นชื่อผลิตภัณฑ์จากยุคนชนข่าว EasyYukhon เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแหนมไม่ว่าจะเป็นไส้อั่วผมกล้ารับประกันเลยนะครับทั้งสองสินค้านี้ หากินของที่มันเป็นสูตรต้นตำรับของพื้นเมืองและที่สำคัญใส่ใจคุณภาพโดยผมแล้วก็ทีมงานนะครับมีความประสงค์ที่จะทำไม่เยอะคุณผู้ชมคือเคยทำเยอะแล้วมันไม่ค่อยอร่อยนะคือทำเยอะมันจะควบคุมสูตรยากถ้ายังไม่มีการบริหารงานที่ดีนะครับเพราะนั้นเนี่ยเมื่อเราเป็นสไตล์ homemade นะครับก็จะได้จะได้ชัยชนะในความสดในความอร่อยในความใหม่นะในความที่แบบว่าเหมือนกับพ่อครัวแม่ครัวนะคนต้นตำรับปรุงให้กินแบบจานต่อจานนะคล้ายๆกับเขากินอาหารญี่ปุ่นกันนะแต่นี่ออกเป็นสไตล์ชาวบ้านหน่อยสไตล์เมืองเหนือล้านนานะครับแหนมครับหนึ่งชุดมีสิบชิ้นหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทนะครับส่วนไส้อั่ว หนึ่งชุดห้าร้อยกรัม สองร้อยสี่สิบเก้า บาทนะครับสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาหรือกดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์หรือว่า inbox ของข้อความผมกล้าการันตีนะครับไม่งั้นมันขายไม่ได้นะคุณผู้ชมมากกว่าไม่จำไม่ได้เว้ยประมาณต้องมีอ่ะ หกเจ็ด ปีเป็นอย่างน้อยนะครับนี่คือผลิตภัณฑ์ ของชุมชนสนับสนุนชาวบ้านนี่เป็นจุดยืนผมอยู่แล้วนะแล้วก็ได้ ส่วนแบ่งรายได้เข้ามาหล่อเลี้ยงชุมชนส่วนต่างนะครับเพื่อทำให้ทีมงานก็มีรายได้นะครับให้องค์กรข่าวซึ่งเป็นองค์กรข่าวเล็กๆกล้าพูดนะเพราะว่าไม่ขอรับเงินบริจาคทุกกรณีนะครับไม่ใช่ว่าจะยิ่งใหญ่จะยกยอตัวเองมาจากไหนแต่ว่าไม่ไหวทำแบบนั้นแล้วนอนไม่หลับนะสู้แบบว่าทำมาหากินนะฮะด้วยลำเพราะว่าผมก็เป็นลูกแม่ค้าเหมือนกันนะยืนหยัดในถึงวันนี้ก็คิดว่าการประกอบอาชีพค้าขายนะขายของกินและเป็นของดีมีคุณภาพเนี่ยเป็นไปตามอุดมการณ์แล้วก็จุดยืนของเรานะครับยืนยันว่าไม่ขอรับเงินบริจาคใดๆทั้งสิ้นก็ต้องขอขอบพระคุณคุณผู้ชมอย่างสูงนะครับที่สนับสนุนแล้วก็ติดตามข่าวของ EasyYukhon ยุคนชนข่าวมาโดยตลอดขอบพระ